สโตรกหรือโรคหลอดเลือดสมอง คือภาวะที่สมองขาดเลือด เนื่องจากหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงสมองเกิดการตีบหรืออุดตัน หรือว่าแตกทำให้ออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ ส่งผลให้ส่วนที่ขาดเลือดในสมองหยุดชะงัดทำให้เกิดอาการอ่อนแรง ชา ตามแขนหรือขา อาการของโรคสโตรกนะครับมีอยู่ ห้า อาการสังเกตได้ดังนี้อาการที่หนึ่งนะครับปากเบี้ยว ใบหน้าเบี้ยว หรือมุมปากตกลงครับ หรือชาบริเวณครึ่งซีกของใบหน้าอย่างฉับพลัน อาการที่สองนะครับแขนขาชา ครึ่งซีก อ่อนแรง ไม่ว่าจะเป็นพูดลำบาก สับสน ฟังที่ผู้อื่นพูดไม่เข้าใจ หรือนึกคำที่จะพูดไม่ออก ข้อสี่มีปัญหาทางด้านการมองเห็น ไม่ว่าจะเป็นตาข้างใดข้างหนึ่งอย่างเฉียบพลัน อย่างเช่น การมองเห็นภาพซ้อน ภาพเบลอหรือภาพมัว และอาการสุดท้ายนะครับ อาการที่ห้า มีการปวดศีรษะอย่างรุนแรง แบบที่ชีวิตนี้ไม่เคยปวดมาก่อนครับ อาการทั้งหมดที่กล่าวมานะครับ อาจจะเกิดขึ้นเพียงอาการเดียวก็เป็นได้ หรืออาจจะเกิดหลายอาการร่วมกันก็ได้ครับ ถ้ามีอาการอย่างที่ผมได้กล่าวไปนะครับ ผมควรรีบปรึกษาแพทย์นะครับ ก่อนที่จะสายเกินไป